ตุ้ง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  ตุ้ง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  ตุ้ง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 เดี๋ยวนะทำไมแบบแม่งมืดโอเคโอเค อ่าโอเคนะแป๊บแหลก อ่า โอ้ยแหลกกระตุกชิบหาย อ่ะเอาละขอกล่าวสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยตอนนี้มันอยู่ใน เกม Minecraft กันอีกแล้วนะครับอ่า และ ครั้งนี้นะครับเราจะมาเล่นแมปผีอีกแล้วครับ ใช่เพราะมันต้องมีตัวเออ ผมว่าน่าจะใช้ command block ดูปุ่มมีแค่นั้น แต่ทำไมกูเลื่อนหน้ามันยากจังวะ หมุนรอบตัวสามร้อยหกสิบองศา โอเคก่อนที่มันจะมากไปกว่านี้มา fuck you กูอ่านไม่ออกสักคำ โอเคมา อะไรสี่สิบอ่ะ อ่ะมัน สี่สิบบวกหนึ่งร้อย Entity สี่ศูนย์สี่อ่ะกูเนี่ย โอ้ย อยากรู้ใช่ไหมว่าได้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวกูตอบให้มึงดูเลยประมาณไอ้หนึ่งร้อยบวก เดี๋ยวกูตอบเลยหนึ่งร้อยสี่สิบ เกียนแม่ง หนึ่งร้อยสี่สิบไอสัตว์เป็นไง อินดี้ไหมนะมึงไป เริ่มเกม โอ้น่ากลัวมาเลย <coughs> อ้าวเฮ้ยกูอยู่ไหนเนี่ย โอ้น่ากลัวเว้ย กูว่ามันไม่น่ากลัวเพราะบรรยากาศเนี่ยเลยต้องปรับบรรยากาศให้มันได้อารมณ์ ให้มันเร้าอารมณ์ เวลา พระอาทิตย์ตกแมว นี่ต้องกลางคืนล็อกเวลาเลย โอเคมา แปลงโอ้แหลกแหลกแหลกอยากกระตุกดิ เปิดประตูอื้อหือ ไม่ถามสักคำอ่ะใครอยู่ในบ้านไม่อยู่อ่ะกูเปิดแล้ว อุ้ยเสียงเดิน โอ้โหบ้า อะไรอ่ะโจ๊กเกอร์อะไรวะ อืมคุกกี้ คุกกี้ นี่หีบนี้ไม่อะไรโอ้ย คลิปกูกระตุกมาแล้วเนี่ย โอ้ย ผมว่าแบบนี้เป็นอะไรที่แหลกมาก เปิดดิเปิด อ้าว ถ้าหาไม่เปิดไม่ โอเคเปิดละ โอเคนะ โอ้ย เดี๋ยวเราจะสำรวจห้องนี้ให้ได้เกิด โอ้ยมันไปเอาบล็อกมาจากไหนวะกูไม่เคยเห็นเลยช่างมัน แล้วต้องปิดประตูปิดประตูตัวเดี๋ยวตัวเหี้ยเข้า โอเคนะเอ๊ะประตูนั้นเปิดเว้ยเอาปิดนี่หว่า เอาเปิดเอ้ยเชี่ยใครปิด พ่อมึงไอ้สัตว์เอ้ย ใครปิดไว้อย่าให้กูรู้นะแล้วมันอ่านว่าอะไร พ่ออ่านไม่ออกสักคำ อืมดูบรรยากาศโคตรหัวลุกแล้วมันก็สติดไอยาสโลอีกโอ้ ทำไมมันแหลกอย่างนี้วะเนี่ย อ๋อแหลกว่าเดินเข้ามา ไม่เจอไม่เจออะไรไอ้ปุ่ม
Oh yeah, but fidget spinner. Oh, whoa, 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 whoa.
ไอ้เหี้ย อะไรวะนะ อะไรของมันวะ เยี่ยวแทบแตก ไอ้เหี้ย มาอ่ะมีปุ่มสงสัยมุดเข้าช่องลม โอ้มุดเข้าช่องลมไหมเดี๋ยวเดี๋ยว ข้างหลังอันนี้อะไร อ๋อช่องลม โอ้ยแหลกโอ้ยถ้าคลิปนี้กระตุกอย่าสงสัย แหลกขนาดนี้ไอ้พ่อมึงเล่นเถอะ โอเคเฮ้ยอะไรแล้วกูจะไปยังไงอะ โอ้ยเหี้ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยจะเทละโอ้โหมืดมาเลย มืดมาเลย พี่ผมว่าแหละอย่าเถอะพี่ผมละขอร้องอย่านะ กูคิดดีนะมาเล่นน่ะ อืม อะไรวะเนี่ย ขวาหรือหรืออะไรโอ้ยเสียตูด โอ้ยแหลกอีก โอ้อะล็อก อ๋อ ล็อกล็อก อะไร อะ speed เอาไม่เอามา เดี๋ยวยา speed ประมาณหนึ่งนาทีเจ็ดวิ เร็ว ถือว่า เชื่องช้ากว่าเลยทีเดียวอันนี้อะไร มาดูกันว่าไอ้ฝรั่งขี้นกนั่นจะออกออกมาอีกไหม อ้าวไม่มาเว้ย โอเค เราจะเอาของพวกนี้ไปทำอะไร เอ้ยไฟกระพริบ ใช่ป่ะ แล้วเอาอันนี้ไปทำอะไรอย่าบอกนะว่าเอาไปงัดประตู ใช่ไหมอยู่ไหนอันนี้ไง ล็อกกับโอ้ใช่ไว้อ๋อใช่ไว้อ้าวเฮ้ยอะไรเนี่ย อะไรของมันวะ โอ้แม่สาวน้อยทางมืดๆอย่างนี้ไอ้เอออะไร โอ้ยอ้าวเฮ้ยอ้าว อะไรวะ เฮ้ยเปิดไปดิอะไรนะเออ ไอ้เหี้ย อย่านะอย่าไม่ใจจะคิดนะมึงอ่ะ อย่ามาเถอะกูว่าอย่า อย่านะอย่ามาลอกช่องลมนะ ไอ้เหี้ย อ้าว จบละ หกนาที อย่างนี้ไม่ได้ อย่างนี้ไม่ได้มันต้องเอาคืน มันต้องเอาคืน อย่างนี้มันต้องเอาคืน อย่างนี้มันไม่ได้ละมันไม่ได้การละอะไรวะเนี่ยโอ้โห ฮิว อะไรวันนี้โอเค มันไม่ได้การละอืม ฉากจบแบบนี้กูไม่เอา ฉากจบโดยที่มันไม่ happy ending เอากูออกจากที่นี่ ไอ้สัตว์ไหนดู map ดิ ข้างล่างนี่มีที่อะไร นี่ไงไอห้องหานี่ผีมึงอยู่ไหนไอ้สัตว์ ไหนกลไกผีมึงอยู่ตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม อืมอืมไอ้สัตว์ ไอ้สัตว์ระเบิดแม่งทิ้งให้หมดอะ นี่กูว่าผีต้องอยู่ โอ้โหอะไรเนี่ยใส่คำสั่งไอ้เหี้ยอะไรไม่รู้ ดูพี่แกใช้คำสั่งโคตรซ้ำ อ้าวระเบิดเองผมไม่เกี่ยวนะพี่มันระเบิดเอง ได้ใจได้ใจ ไอ้สัตว์ ได้ใจ งั้นมันได้ใจ โอ้ยแย่แล้วกูจะกดดูอันนี้ไหมนี่ไง นี่ไง อืม เอ้ย บูม โอ้ยแหลกโอ้ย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  นี่อะไร มันคือห้องที่แล้วใช่ไหม ก่อนทำอะไรกูขอดูไอ้ฝรั่งรอบดิ โอ้อะไรวะเนี่ย อึ๊บมามาแล้ว
Oh yeah, but fidget spinner. Ah, whoa, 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 whoa.
พวกก๊อปเสียง
Oh yeah, but fidget spinner. Ah, whoa, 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 whoa.
หุบปาก อืม เออจะว่าไปประตูนี้มันมีอะไรวะ อยากรู้เหมือนกันนะว่าข้างในนี้มีอะไรจุด ไอเด็กดอก อืม ห้องว่างไง อืมห้องนี้ก็ดูดีแต่ ชีวิตจริงเงียบได้ บ้านผีสิงมันต้องโดนอย่างนี้ นี่แหละที่กูอยากได้ จุดเกิดนี่เก็บไว้ มันดูดี อึ๊บ แต่กูเกลียดหัว creeper เนี่ย เปลี่ยนเป็นหัวนี้ดีกว่า ดูหล่อกว่าเยอะ ไอ้เหี้ย อืม อ่ะแล้วมืดอีกโอ้ย อ่ะเอาเป็นว่าสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเพื่อให้กูได้ map ผีนี้อีกรอบ เออถ้าไม่กดก็ กูก็จะไม่ยังยังไม่มาเล่น อืม รอจนกว่าพวกมึงจะกดอ่ะ อุ้ยเชี่ยว้า และผมก็ขอขอบคุณกับเก้า subscribe นี้ ผมจะอยากผม ขอบอกเลยว่าถ้าผมได้สิบ sub แล้วผมจะเล่นมินิเกม ให้ทุกทุกท่านดู โอเค bye อย่าลืม sub แนวกูด้วย ไม่ไม่เสียงเบาไป เสียงเบาไป อย่าลืม sub แนวกูด้วย